สวัสดีครับ นี่ร้าน Run Alarm นะครับหมายนี้มากับรถใหม่ล่าสุดเลยนะครับเอ่อเป็นรุ่นเขาเรียกอะไรนะอารอนนะอารอน
แอล
Aerox แล้ว Aerox แล้วโทษทีผม ตกภาษาอังกฤษนะ <laughs> Aerox นะครับเอ่อร้อยห้าสิบห้าซีซีอันนี้เป็นรถของคุณเคนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายสัมภาษณ์คุณเคนิดหนึ่งนะครับเพิ่งจะออกรถมาใหม่เลยนะครับ เอ่อเป็นรถที่ดูทรงใหญ่มากนะ <laughs> ผมขับตามเคยขับตามก็ดูทรงมันจะใหญ่มากนะ สวยมากนะครับอ่ะ แล้วก็มาติดสัญญาณกันขโมยนะครับ ตัว two way นะครับ ป้องกันเขานิดหนึ่งนะครับ เวลาใครมาโดนรถนั่งรถมาโดนรถแบบนี้ครับ เตือนเราด้วยร้องที่รถด้วย ห้า วินาทีหยุดแล้วจะไม่ได้ร้องเยอะนะครับ แต่ถ้าไม่เชื่อยังโดนต่อเนื่อง มันก็จะร้องยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีนะครับ แต่ถ้าเอ่อเราจอดในที่เป็นหน่วยงานราชการอะไรแบบนี้บางทีไม่ต้องการให้เกิดเสียงดัง เราก็ล็อกในโหมดปิดเสียงได้นะครับ ล็อกในโหมดปิดเสียงเวลาใครโดนรถเนี่ยมันก็จะไม่มีเสียงนะมันก็จะมีแต่ไฟขึ้น แต่มันก็มาเตือนเราที่รีโมทเหมือนเดิมนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าโดนเอ่อ รุ่นนี้อย่างบอกมันเป็นไฟเอ่อไอ้กุญแจชิปอะเนาะ แต่ถ้าโดนเอ่อสมมติต่อสายตรงหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่เขาจะพยายามขโมยรถเรานะครับ อันนี้อันนี้มีกุญแจอยู่แล้วนะครับ วางอยู่นี่นะครับอ่ะผม test ให้ดูนะ สมมุติว่าโดนต่อสายตรงให้ไฟมันติดมันก็จะร้อนขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ เนี่ยสตาร์ทไม่ติดนะ โอเค ก็ไม่สามารถสตาร์ทได้ แต่ถ้าเราปลดล็อกแล้ว อันนี้ผมปลดล็อกแล้วนะอ่ะสตาร์ทที่ดูใหม่ อ่าอันนี้ปลดล็อกแล้วนะครับ ก็สตาร์ทที่ดูใหม่ นี่ ติดแล้ว ได้ยินเสียงเนาะอ่านะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับ ติดไปแล้วยังไงก็ไม่สามารถสตาร์ทรถเราไปได้นะครับ ถ้าเรากดล็อกรีโมทอยู่นะครับอ่ะสบายใจได้ ฟังก์ชันต่อไปในกรณีเราเข้าห้างเรากดล็อกนี้ครับ ไปทำธุระที่ห้างเรียบร้อยแล้ว พอออกมาหารถไม่เจอนะครับ เราก็กดปุ่มสี่ตัวนี้ครับค้างไว้ รถมันก็จะร้องขึ้นมาอ่าพอมันร้องแล้ว เราก็ กดล็อกมันนั่นเองนะครับ เราก็เจอรถสตาร์ทรถกลับบ้านไปเลยนะครับอ่าแล้วอีกหนึ่งฟังก์ชัน นะครับ ตัวนี้สามารถโชว์ไฟหรี่ด้านหน้าได้นะครับ นี่ นะครับนี่ก็คือไว้เปิดไฟที่รีโมทครับไว้โชว์นะครับ ข้างหน้านี่โอ้โหสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนไฟมาด้วยนะครับ กดปิดที่รีโมทนี่เอาไว้โชว์เอาไว้โชว์นะครับอ่าแล้วก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษมอบให้กับลูกค้าเช่นเคยนะครับสำหรับรุ่น Aerox ใช่ไหมครับอ่าผมออกเสียงถูกเนาะ <laughs> นะครับไม่เคยคุ้นปากเลยนะฮะโอเคมาสัมภาษณ์คุณเคนิดนึงสวัสดีครับคุณเค
สวัสดีครับ
ไม่ทราบคุณเครู้จัก Run Alarm ได้ยังไงครับ
YouTube ครับ
ดูใน YouTube เลยนะครับ
ครับ
ก็ดูแต่ไม่มียี่ห้อนี้เนาะ <laughs> ยังไม่มีรุ่นนี้
อ่าใช่ใช่ใช่
มีรุ่นอื่นอยู่นะครับ ก็คือเป็นรุ่นนี้เป็นคันแรกเลยนะครับ ที่ลองติดตั้ง วันนี้ก็ติดตั้งได้แล้วนะครับ ก็เหมือนกับรุ่นอื่นที่ดูมาหรือเปล่าครับ
อืมเหมือนครับเหมือนกันฟังก์ชันเหมือนกันครับ
เหมือนเนาะเพราะว่าฟังก์ชันมันคล้ายๆกันนะครับ ไม่ว่ารถรุ่นไหนเราก็ติดได้แหละ แต่ก็คือต้องขอเวลาในการเช็คสายไฟนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
โอเค ติดไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับก็ ไปจอดที่ไหนก็ หายห่วงครับหายห่วง
สุ อุ่นใจขึ้นเนาะ
ครับอุ่นใจครับ
เราก็กล้าที่จะไปจอดนะ เพราะบางทีรถใหม่ๆป้ายแดงอยู่เลยนะครับ
ครับ
อาจจะแป๊บเดียวหายไปอย่างเงี้ย
ใช่
เสียดายนะ คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นสามครับ
เจ็ดหมื่นสามเนาะโอ้โหถ้าซื้อสด เจ็ดหมื่นสามพัน ถ้าผ่อนล่อไปเท่าไหร่ครับเป็นแสนนะครับเดี๋ยวนี้มอเตอร์ไซค์นะฮะโอเคแล้วตอนท้ายที่บอกมีฟังก์ชันพิเศษนะครับคุณเคทราบไปแล้วนะครับชอบไหมครับฟังก์ชันตัวนี้
ใช่ ครับชอบครับ
ชอบเนาะแต่เราไม่บอกกันนะว่าคืออะไรนะเรารู้กันเองนะครับตอนท้ายนี้มีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหมครับ
ก็ เอ่อแนะนำให้ติดนะครับ
ครับป้องกันไว้นิดนึง
ป้องกันไว้ดีกว่าครับ
อ่านะครับ
หายมาไม่คุ้มไงครับ
ใช่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคุณเค
ระยองครับเราอยู่ระยอง
อยู่ระยองเนาะระยองนะครับเพราะว่าวันนี้ชาว
ครับ
Run Alarm เรามาเยี่ยมชาวระยองนะครับ
ครับ
ระยองฮิเนาะ <laughs> นะครับก็ขอขอบคุณคุณเคมากนะครับที่ให้เกียรติเลือกใช้บริการของ Run Alarm นะครับ
ครับ
อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับกับรุ่น Aerox นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี อยากหาสัญญาณกันขโมยคุณภาพก็ลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ Run Alarm นะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เก้า หก ห้า สาม หก นะครับหรือติดต่อผ่านทาง ไลน์ก็ได้นะครับ add ไอ ดี มาเลยพิมพ์คำว่า Run Alarm ติดกันครับ R U N Run นะครับแล้วก็ Alarm A L A R M นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ถ้า ชาวระยองนะครับคนไหนนะครับที่พอจะ สนใจอยากจะเป็นตัวแทนเรานะครับก็ลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับเพราะเราตอนนี้กำลังจะเปิดตัวแทนตามต่างจังหวัดนะครับเพราะว่าจะมีลูกค้าต่างจังหวัดอย่างเงี้ยฮะค่อนข้างเยอะครับเราไปดูแลไม่ไหว <laughs> นะครับก็คือถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับยังไงก็ถ้านึกถึงสัญญาณการขโมยมอเตอร์ไซค์นะครับนึกถึง Run Alarm ขอบคุณครับ